สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่านะครับผมวันนี้แซมมาแนะนำ โตโยต้า Vios 1.5 ตัว Entry นะครับ ปี 2020 นะครับผมคันนี้นะ สวยๆเลยครับ คันนี้บอกเลยนะ ราคาดีด้วยนะครับ ราคาเล้าใจนะ ปรับราคาลงมาแล้วนะ คันนี้เลขไมล์ 65,000 กิโลเมตรนะครับผม ราคาไปก่อนเลยครับ 319,000 บาทนะ นี่ สวยงามมากครับ คันนี้บอกเลยนะ เดี๋ยวจะพาไปดูคันอื่นๆด้วยนะ เป็นสีขาวนะ คันนี้เป็นสีดำเป็นสีบรอนซ์เงินโทษทีครับ นี่แวบๆก่อนนี่ คันนี้ลูกค้าแซมเพิ่งจองนะครับ ปี 20 เหมือนกันล็อตเดียวกันนะครับ เลขไมล์ 36,000 ลูกค้าจากพิษณุโลกเลย ขอบพระคุณมากๆครับผม ขอบคุณมากครับนะ ขอบพระคุณมากนะมาดูคันนี้ก่อน 1,500 ซีซีนะ คันนี้นะ ดูสวยนะครับดูเนี่ยหัวน็อตสวยนะครับซิลเลอร์หรือยาแนวเนี่ยสวยไหมเนี่ยสวยเลยเห็นไหมเนี่ยสวยงามนะ นี่สติกเกอร์ดูเนี่ยสวยนะ นี่เนี่ยหัวน็อตสวยมากดูซอกอะไรต่างๆ สวยงามเลยกะโหลกรอยอาร์คต่างๆ ชัดเจนนะคานเนี่ยซับในเห็นไหมสวยมากเลยเนี่ยเดิมๆจริงๆนะปิ๊งเลยนะครับเนี่ยชัดเจน ฝาก็เดิมๆหน้าเดิมๆลองดูในส่วนของตัวเนี่ยหม้อน้ำเดิมๆสวยงามนะเนี่ยเดิมเลยบอกเลยว่าเดิมเลยนะครับผมดูก่อนเนี่ยแถมคันนี้ได้ยางปีใหม่ด้วยนะครับผมปี 2023 นะครับ เพิ่งเปลี่ยนมานี่ปลายปี 23 ด้วยดูดอกแน่นๆนะเป็นล้อกระทะนะขอบ 15 นิ้วนะเนี่ยดอกแน่นๆเลยนะไฟลงไฟเลี้ยวหล่อนะนี่พับไฟฟ้านะพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะ กุญแจรีโมทให้1ดอก กุญแจอะไหล่1ดอกนะครับผมดูเลขไมล์ก่อน 65,000 นะคันนี้เลขไมล์ 65,000 นะ แต่ลูกค้าวิ่งได้อีกประมาณ 9,000 โลนะค่อยเช็คระยะนะเช็คระยะต่อไปที่ไมล์ 74,000 กิโลเมตรนะครับผมที่เดือนเมษายนนะโอ้ก็วิ่งได้อีกตั้ง 9,000 โลเนี่ยก็ยาวๆเลยเนี่ยสวยนะครับ สวยมากนะกระจกอัตโนมัติเฉพาะฝั่งคนขับนะครับผมเซ็นทรัลล็อกต่างๆนะสวยเนี่ยดูซอกสวยงามนะเนี่ยซอกเซิร์กสวยสติกเกอร์สวยนะครับผมเนี่ยดู mark แน่นเปี้ยเนี่ย mark สวยงามมากนะครับผมหัวน็อตก็สวยนะมาดูไปเรื่อยๆ นะครับ นี่ ลองดึงต่อ เนี่ย เดิมจริงๆบอกเลยว่าเดิมนะครับผม เดี๋ยวลองดูด้านท้ายกันหน่อย มา ฝาท้ายสังเกตไหมครับเนี่ยไม่เงาอย่างที่แซมบอกเน้นย้ำมาตลอดนะหัวน็อต ต้องไม่มีรอยไขรอยล้มนะ มาร์คชัดเจนนะดูรอยอาร์คฝั่งขวาหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมฝั่งซ้าย เห็นไหมหน้าตาเหมือนกันเปียบเนี่ยยาแนว ลองเล็บจิกไปก็ได้ เนี่ยรอยเล็บชัดเจนนะ แล้วก็ซอก สะโพกหลังเห็นไหมเนี่ยดู ตะเข็บเนี่ยถ้าโดนมามันไม่มีทางปั้นแบบนี้แน่นอนนะอันนี้คือจากโรงงานหน้าตาแบบนี้นะ เห็นไหมเหมือนกันเป๊ะ เนี่ยตะเข็บต้องเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ดูด้านในเนี่ย สวยมากเดิมจริงๆนี่ดู ซับในตอน ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับต้องไม่ง่ายเงานะ เนี่ย ครีมนมแบบเนี้ยต้องเป็นแบบนี้นะ สวยบอกเลยว่าสวยคันนี้เดิมจริงๆนะครับผม เดิมทั้งหน้าทั้งหลังเลย ดูมาร์กต่อชัดมากนะ มาดูสำเนาเล่มกันนิดนึงแซมแจ้งนิดนึงก่อนนะรถตอนแรกเนี่ยเป็นรถปลดจากหน่วยงานหนึ่งที่ติดสติกเกอร์รอบคันนะอันนี้คือลอกออกให้แล้วนะแล้วเดี๋ยวแซมจะแก้ เล่มตรงนี้ให้นะแก้เป็นสีเดียวเป็นสีบอลเงินนะครับผมอันนี้จริงๆเป็นรถจากหน่วยงานหนึ่งเนาะติดสติกเกอร์แต่ข้อดีติดสติกเกอร์ก็ดี คือป้องกันรอยขีดข่วนแล้วก็ป้องกันแสงแดดด้วยก็ได้เหมือนรถใหม่เลยพอลอกออกมาไม่ได้เคลมเลยนะปี20ชัดเจนนะนี่2257 1,500 ซี 108 แรงม้าเหมือนเดิมครับอาคเนแคปิตอลลำดับที่1นะ ก็ลำดับที่2ก็เป็นชื่อของลูกค้าเลยนะ ภาษี 3,288 บาทนะครับผม เจ๋งเลยนะ สวยเนี่ย ซอกเซิร์กสวย ลองดู ปึ๊บ มาร์คสวยงามมากนะครับผม มาดูซอกต่อ เนี่ย เห็นไหมเนี่ยสวย เดิมจริงๆโอ้ย อยากให้ใช้เลยอยากให้รีบจับจองกันเลยนะรับรองว่าไปไวแน่นอนอ่ะดูเลขลงตัวถังลงท้ายก่อน 1215925นะตรงกันไหม1215925ชัดเจนนะ โตโยต้ามอเตอร์ไทยแลนด์ 1,500 ซีซีนะชัดเจนนะ ปี20นะครับ December ก็ธันวาคมนะ โอ้ จริงๆเดิมบอกเลย ภาษีมีปี69ต่อแล้วได้กล้องบันทึกหน้าอีกคันเนี้ยโอ้โห เนี่ยสวยเนี่ย ปี19ไม่ใช่ครับปี20นะครับราคา 319,000 บาทไม่มีเก็บแวตสักบาทนะครับแน่นอนนะไม่มีบวกแวตไม่มีเก็บแวตแน่นอนนะ นี่นะสวยจริงๆบอกเลยนะคันนี้ จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับผมตอนนี้นะดอกเบี้ยเริ่มต้นสำหรับลูกค้าเกรด A นะดอกเบี้ย4ปี 2.79 แต่ถ้าจัดไฟแนนซ์จะมีแวต 7% นะครับแต่ถ้าซื้อเป็นเงินสด ไม่มีบวกแวต 7% แล้วนะครับลูกค้าเสียแค่ค่าโอนเพิ่มเติมอีก 2,700 บาทนะครับผม นี่ ใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมคันนี้โทรมานะแซมเซฟไว้แล้วนะ มาเดี๋ยวพาไปดูคันสีขาวบ้างล็อตเดียวกันนะ คันนี้บอกแล้วว่าจองออนไลน์มาแล้วครับจากจังหวัดพิษณุโลกเลขไมล์ 36,000 นะ ส่วนสองครั้งนี้ข้ามไปไม่ให้ลูกค้าแซมแต่จองแล้วติดจองแล้วก็ปล่อยไปนะ มาดูอีก2คันนะ อีก2คันนี้ แต่แซมแจ้งก่อน2คันนี้เลขไมล์ก็ไม่เยอะเลขไมล์ใกล้เคียงกับคันสีเงิน เลขไมล์ 63,000 กับ 66,000 นะแต่ ทั้ง2คันนี้แจ้งก่อนเลยครับมี ตำหนินิดนึงคือ ฝา กระโปรงหน้า มีรอยไขแล้วนะเนี่ยฝาหน้าไขนี่นะฝาหน้าไขละ ไขทำสีมาแล้วนะเนี่ย แต่ว่าส่วนอื่นที่แซมดูก็เดิมนะ มีรอยไขแล้ว นะครับผมก็คือฝาเดิมนี่แหละแต่ มีการแกะมีการเคลียร์สีมาเนื่องจากสะเก็ดหินอาจจะดีดก็ได้นะส่วนอีกคันหนึ่งเช่นกันคันนี้ไมล์ 66,000 มีรอยแกะเช่นกันนะคันนี้นะ นี่ อันนี้ก็เดิมนะครับมีแค่ในส่วนของตัว ฝาที่มีการแกะนะมาดูภายในกันนิดนึง แต่ลืมบอกไปแต่ถ้าใครอยากได้สีขาวแซมมีแนะนำอีก1คันนะครับเลขไมล์ 68,000 จอดอยู่ที่โกดังเทพารักษ์นะ ที่บางนาแซมดูแล้ว2คันนี้ก็รถ มัน มีแกะฝามาเนี่ยคันนี้ ไมล์ 63,000 นะขอคนที่รับได้นะก็คันนี้ก็เป็นการแกะสติกเกอร์เช่นกันนะครับ แกะสติกเกอร์นะ ก็สวยเหมือนกันเลยไม่ได้เคลมเลยนะ ใครอยากได้ยังไงก็ทักมานะถ้าสีขาวแซมแนะนำอยู่ที่เทพารักษ์นะ2คันนะ2คันคันเดียว2คันนี้มีการแกะ ฝากระโปรงมาแล้วนะ แจ้งก่อน ก็ล็อตเดียวกับสีเงินเหมือนกัน นะครับผม นี่ ก็คันนี้ถ้าเกิดคลิปนี้ถ้าเกิดให้แซมแนะนำก็แนะนำเป็นตัว วีออส นะครับสีบรอนซ์เงิน คันแรกเดิมสนิทเลยนะครับประวัติชัดเจนประวัติเข้าศูนย์ นะครับผมนี่คันนี้นะ จออยู่โกดังบางนานะใครอยากได้รูปอะไรก็ทักหรือโทรมา 0863543692 นะครับผม เบอร์โทรนี้สามารถ add ไลน์ที่ช่องค้นหาเบอร์ได้เลยนะ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใครฝากกดแชร์ให้ด้วยไปแล้วทุกคนสวัสดีครับ